คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวจากกรมราชทัณฑ์นะครับเตรียมจะพักโทษให้คุณทักษิณครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนื่องจากรับโทษมาแล้ว8เดือนจากโทษ1ปีเต็มถือว่าเข้าข่ายขอพักโทษได้แล้ว ตามรายงานข่าวเนี่ยคุณทักษิณอาจจะได้รับการพักโทษ ถ้าตามรายงานนี้จะเป็นพฤษภาคมปีนี้เลยนะครับพฤษภาคม69หรืออีก4เดือนข้างหน้า เพราะว่าถ้าหากนับจากวันที่ต้องโทษคุณทักษิณเนี่ยต้องโทษวันแรกคือ9กันยา68จนถึงพฤษภา69รวมแล้วเท่ากับจำคุก8เดือนจากโทษทั้งหมด1ปีก็ถือว่าคิดเป็น2ใน3ของโทษที่ต้องรับถือว่าครบตามเกณฑ์การพิจารณาพักโทษแล้ว แต่ว่าการจะขอพักโทษได้นั้นก็ต้องให้ทีมทนายความทำเรื่องเสนอเข้ามาตามระเบียบ ล่าสุดทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่ทนายวิญญัติชาติมนตรีนะครับทนายความส่วนตัวของคุณทักษิณแต่ว่าคุณวิญญัติยังไม่รับสาย ในขณะที่อีกด้านหนึ่งวันนี้คุณปีดกสุขสวัสดิ์สามีของคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เข้าเยี่ยมคุณทักษิณครับแล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าคุณทักษิณโอเคดีหายเหงาติดตามข่าวเรื่องเวทีดีเบตก็ฝากแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุรถไฟที่สีคิ้วด้วย
โอเคครับคุณพ่อก็บอกว่าก็ช่วงนี้ก็หายเหงาหน่อยก็ติดตามข่าวดูฟังเรื่องดีเบตเรื่องอะไรก็ ฝากให้กำลังใจกับ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย
คุณพ่อได้มีโอกาสดูดีเบตของแต่ละพรรคถูกไหมคะ
ผมไม่แน่ใจว่าขนาดนั้นไหมแต่ว่าพ่อก็พูดมีอะไรประมาณนี้
คุณพ่อให้คอมเมนต์ยังไงถึงผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยไหมคะแต่ละท่านลงพื้นที่หาเสียง
ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเป็นรายบุคคลครับก็ฝากให้กำลังใจทุกคน
แต่ว่าพอได้เห็นบรรยากาศวันนี้คุณพ่อรู้สึกชื่นใจมีกำลังใจมากขึ้นไหม
ก็มีอะไรให้ติดตามครับพ่อบอกว่า
สุขภาพท่านก็โอเคมีปวดเมื่อยไหมบ้างไหม
ก็โอเคครับก็ปกติดีแล้วก็มีนิดนึงคือท่านก็บอกว่าเห็นข่าวล่าสุดก็คือที่มีเรื่องเทรนถล่มท่านก็รู้สึกว่าแบบก็ มันไม่น่าเกิดก็รู้สึก ฝากแสดงความเสียใจกับทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
อ่ะปิด